เนียมมิอะเข้ามา ชะระตังตลึบคูเปอ สเนมนสเนเมียสเนเปีย ประดาสเนอมสเนทม พุทธริงิมธัมมริงิม สังฆริงิม พุทธังรักขติ ธัมมังรักขติ สังฆังรักขติ จิตปันตัง จังปันปวง โอมจิตติจิตตัง มาพันธนังปิยังมะมะ เนียมมิอะเข้ามา ชะระตังตลึบคูเปอสเนมนสเนเมียสเนเปีย ประดาสเนอมสเนทม พุทธริงิมธัมมริงิม สังฆริงิม